สวัสดีครับผม พ้อกันตอนสวยๆครับ 7 โมงแล้วครับ ดวงอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้นอยู่ ฟ้าครึมๆครับผม ขึ้นแล้วล่ะ ขี้ปลาหลายครับ หลังแรกครับ เอาผ่าน คือว่าสาม มื้อที่สามแล้วเด้นี่ มื้อนี้ ใช่ล่ะ โอ้ หลังนี่หักพับเลยครับ พูดละ งอนึกๆเลย ห่วง เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ก่อนครับผม ขนาดใส่ทางอันแคบๆด้วยนี่ ไปครับ หลังต่อไปกัน ที่สาม โอ้ย คือเก่า หลังนี้ดู คือมิดซีรีส์แท้ เอ้า คือนิ่งแท้ เห็นไหม ตายบ่ โอ้ บ่ตาย บ่ตายครับผม เอาแล้ว บ้า บาดขี้ควายคือทรงใหญ่กว่านี้ครับ มีแต่รุ่นนี่บ่เบิด ขี้ควายบักใหญ่พุ่นนี่ โอ้ มันตื่นเบิดแน่นี่ หมุนเบิด จับหางก่อน เรียบร้อยครับผม โอ้ ตัวบ่ใหญ่ไหม โอ้ ตัวส่ำนี้ติ ตัวรุ่นๆ พอดีส่ำขวดสปอนเซอร์นี่แหละครับผม มันลกคนออกก็ได้ ถือว่างามอยู่ครับ หนูพุกใหญ่ครับผมนี่ บ้า ขี้ควายบักใหญ่คนนี้ครับ บ่แม่นอันนี้เด้ มันที่มีแต่รุ่นนี้บ่ รุ่นนี้บ่หลายครับ คืออยู่ คืออยู่ เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับ ตั้งจังได๋ละกล้อง เอียงนะครับ โอ้ย หมุนเบิดเลย ปลาเขา ปลาหยาขาด งามๆครับผม โอเค โอเค มาสวยครับมื้อนี้ ครับ มันมันครับ อ้วนเลยครับ หนูย่ามนี่ ย่างนี่แซ่บขนาดแล้วครับ เดี๋ยวถุง เดี๋ยวถุงมาใส่กันครับผม อีกหลายหลังอยู่ ถุงมาใส่ละ ใส่ใบไม้ก่อนครับ อาจจะมีอยู่บ้าน ไป ถุงเขียวคือครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไปกัน นี่อีกบ่ แล้วขี่ควายก่อนห้าวอันกำปั้นมันนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งขวยมัน ไปครับผมเบิ่งกันข้างหน้าก็มีอีกอยู่ หลังสองหลัง <coughs> ไปเบิ่งขวยมันได้เลย อันนี้ผ่านบน โอ้บ่ผ่านคือเก่าเว้ย นอน ทางขึ้นก็ส่งไปใหม่ๆ เบิ่งขี้ขวยกันครับ พูดอ่ะ ตัวมือเนาะห้อยเล็บกู ใหญ่ๆกูเนี่ย ไปยังไง หลังนี่ มันบออกมาขางกันแท้เลย ไปครับ นี่คือเก่าเว้ย บ่มาครับ หลังเทิง บ่ขามมา บ่ผ่านเลย เปียกโทรศัพท์หมอกย่อย บ่ถืออีกอยู่นี่ เดี๋ยว ให้ไปก่อน ผ่านอีกแล้ว โอ้ยมาก่อน ผ่านดีไปหลังบ่ถือ ผ่านสมอหลังนี่ผ่านอีกแล้ว บ่ถือมันผ่านสองสามหลังเลยจังไดวะ ไปสิเบิดแล้วล่ะ สี่ห้าหลังหรือหกหลังนี่ละมั้ง ทางออกข้างบ่ได้ใส่เลยโอ้กัดมือซะเนาะ บ่ผ่านกับหลังนี่ นี่ก็บ่ผ่านคือเก่า นี่จัดทาง ใส่ขึ้นทุกหลังแล้วนะ ไปครับผม นี่แหละครับ สรุปได้ตัวเดียวนี่แหละครับ 20 กว่าหลังครับผม แต่คันแทนานี่ฝั่งนู้นก็เป็นของเขาเจ้าครับ ใส่แล้วพอดี บ่ต่ำกับเขาเจ้าพอดี เลยถอยกลับคืนมาทางพี้ครับ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้หมานอยู่ ได้ไปหยอดกดแล้วครับผม ไปครับ อย่ามาแต่พุ่น เพราะว่ามันหนูท้องขาวมันบ่แม่นครับ เมื่อวานพานเบิดเลย เกือบเบิดเลยครับ พี้ มาติดอยู่พี้ หนูรุ่นเดียวกันครับ ลูกมีแต่รุ่นนี้แหละครับผม รุ่นงามๆเลย ใหญ่ๆเลย ซุมหนู ลูกหนูพุกใหญ่ครับนี่ นี่ แต่รุ่นนี้แหละครับ ใส่นี่พาน ว่านกับพาน พานหลายครับ มันสิมีแต่รุ่นนี้แหละครับ หลาย มาติดอยู่พี้ แสดงว่ามีหลายตัวครับผม เพราะว่ามื้อนั้นก็ได้ไปอีกตัวหนึ่งละ รุ่นนี้แหละครับ น้อยกว่านี้นิดนึง นะครับผม งามเลย กกหางบักใหญ่เลย ลูกหนูแผงครับนี่ แสดงว่ามีหลายครับ หลายตัวครับรุ่นนี้ ได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวที่สองครับผม ก่อนคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ว่านี่บ่ถืกแล้ว พานมาสั่น พาน พานจนลักล่มอยู่พุ่นนะ เดี๋ยวสต็อปไปก่อนเด้อครับผม เอาอีกแล้วครับผม คันบ่ได้ถ่ายเป็นจั่งซี้แหละ มาติดอยู่พี้ครับ พานมาเบิดเลย แถวนี้ คู่กันแท้หน้า มาติดอยู่ป่องนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ มีตัวงามครับผม สิดึงเข้าฮู สวยๆครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ตัวรุ่นนี้เลยครับ หลาย ยังอีกหลายครับนี่ คิดว่าบ่ต่ำกว่าห้าตัวแล้วครับ เพราะว่าได้ไปแล้ว นี่แหละครับ ตัวที่สาม อยู่นี่ รุ่นนี้แหละ งามๆเลยครับ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้ สั้นๆครับผม ได้ยามทันได้เบิดอยู่แล้วครับ ยามมึงอีกก่อน